ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ เมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องกับทาจิกิสถาน ซึ่งเป็นการอุ่นเครื่องแบบ International Friendly A Match ซึ่งเป็นการสะสมคะแนนของ FIFA Ranking นะครับ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยวันนี้ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม แบ็คขวาใช้ทิสตองโด แบ็คซ้ายใช้สถาพรแดงสี คู่เซนเตอร์ใช้พรรษาเหมวิบูลย์กับปวีตันทเตมี แดนกลางใช้พีระดลฉ่ำรัศมี ยืนคู่กับศิวกรเตียตระกูล สามประสานแนวรุกนะครับ มีจักรพันธ์แก้วพรหม พานุพงษ์พลซา และก็สันติภาพจันง่อม ส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้สุพนัทเหมือนตาออกสตาร์ตตัวจริงนะครับ โดยเกมในครึ่งแรกนะครับ ทั้ง 2 ทีมมีโอกาสจบสกอร์เท่ากัน โดยปฏิวัติคำไหมต้องออกแรงเซฟถึง 3 ครั้ง ขณะที่ทัพช้างศึกก็มีโอกาสขึ้นนำเช่นกันครับ ด้วยการยิงของสุพนัทเหมือนตาจักรพันธ์แก้วพรหมและศิวกรเตียตระกูล แต่จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ผ่านมือนายด่านทาจิกิสถาน เริ่มเกมครึ่งหลังนะครับ ทีมชาติไทยเปลี่ยนตัวรวดเดียว 4 คน โดยส่งจตุรพัฒน์สัตธรรม สุมัญญาปุริสาย นิติพงษ์เสลานนท์และก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ซึ่งลงสนามมาเล่นแทนสถาพรแดงศรีจักรพันธ์แก้วพรหมทิสตองโด และสันติภาพจันง่อม เริ่มเกมครึ่งหลังได้ไม่นานทีมชาติไทยออกนำไปก่อน จากจังหวะที่สุพนัทเหมือนตายิงด้วยซ้ายบอลเรียดเสียบเสาไกลไปในนาทีที่ 54 ทีมชาติไทยขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 61 ช้างศึกบวกสกอร์เพิ่มเป็น2-0 จากจังหวะที่สุมัญญาปุริสายลากบอลไปสุดเส้นหลังก่อนที่จะเปิดไปให้สุพนัทเหมือนตาเอาบอลลงก่อนจิ้มเข้าไปง่ายๆ เป็นประตูที่ 2 ของสุพนัทเหมือนตาในเกมนี้นะครับ และในนาทีที่ 65 ทาจิกิสถานได้ประตูไล่มาเป็น2-1 ก่อนที่นาทีที่ 71 ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน เมื่อปวีตันตเตมีถูกใบเหลืองใบที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90 ทาจิกิสถานก็ตามตีเสมอทีมชาติไทยเป็น2-2 จากจังหวะลูกยิงไกลของหมายเลข 13 จบเกมทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติทาจิกิสถานแบบน่าเสียดายนะครับ2-2 และเย็นวันนี้นะครับทีมชาติไทยจะทำการอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัด ซึ่งเป็นนัดส่งท้ายกับทีมชาติอุซเบกิสถาน โดยจะเป็นการอุ่นเครื่องแบบ training match นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 quarter quarter ละ 30 นาที โดยจะทำการแข่งขันในเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็คอยติดตามผลการแข่งขันกันได้ครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนัดส่งท้ายกับอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของเอเชีย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ